<coughs> สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับกลับมาที่ สถานียักษ์การแล้วนะครับหลังจาก ฝึกมานะครับขึ้นข้องวันละนะครับเฮาหอมตั้งกันเนี่ยเขาจะมีเมนูเด็ดๆแหมแล้วครับ ครับปีปีไอ้ป่าป่าเพิ่น อ๋อนะครับมารักแยงพอก่อน
เลือกใส่ในนี่เลยก็ได้
เมนูอย่างพองเลย
มัก เลือกเลยโอ้
วันนี้เมนู
เอาแหมเหมาะ
แม็กเลือกเลย
มักแต่เนอะ มันให้ทำตอนไหนต้องมีอย่างเอี้ยนะครับ
เดี๋ยวเอาเลือดเดี๋ยวเอามาซับเดี๋ยวซับเอามาซับเลยครับ
โอ้เดี๋ยว เอานั่นมาหลับน้อยหน่อย เดี๋ยวเรามาหลับ
ยัน
ครับชุดใหญ่
ครอบไทยสักเกิดมาสักจริงนะ
นะครับ
มาพายหางไปใกล้มือเนี่ย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เอาแอดมินลองมาแล้วแอดมิน เหนียวก็มันเหนียวแอดมินลองมาแล้ว
นะครับ ไหนครับไอ้
เนี่ยลองมาแล้วแอดมินลองมาแล้วเหนียวอ่ะ
เด็กกรอบขนาดแค่ นี่ครับ
ลองมาแล้วแอดมิน
ยันก่อนแล้วกันเนาะครอบที่ไหน
ไปโรงเรียนอะไรกรอบสุดยอด ครับ
กดไงวะบอกเคยกินอย่างกรอบอย่างอีมาก่อนเลยว่ะ
เนาะวิธีการลวกเน็ตแตก
ส้มมาออกเลยกะ
ครับ
น้ำมันห้อนส้มแล้วก็เอาออกเลย
โอ้นี่สุดใหญ่ได้เลย
ใหญ่มาแล้ว
นี่เขาก็หอมเงินหอมทองกันออกนะครับคนละ100 200นะครับมารวมกัน ทำกับข้าว เพื่อความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะนะครับพอเวียงเชียงรุ้งเนาะ
หอมดำหอมแดงเขามีก่อนนี่ เอาหอมแดงเราหมดแล้วมั้งเนี่ย
เขากินต้องใส่หนังเครื่องหนักนะใส่กันพริกคนละ
เนาะ
กินลาบเนี่ยนายมีครับ
ของเนี่ยบนนั้น มักกะ
นี่ซุปครับลวกครับ
ครับอ๋อลวก
นี่น้ำพริกจากไหนมั่วเนี่ย
ครับ
มึงแปลกเหรอจากไหนเนี่ย
ก็ว่าของทีมงานเมียนายมันมาสักหมดมั้ยล่ะ
วันหลัง
ขายดีปะดู
บอก FC เอามาหลายๆเนี่ยโอ้เปลืองขนาดนักเลยอ่ะเปลือง
ครับ ได้ มักครับ
หลังมาเยอะๆ
กำลังงมจากมีกิจกรรมกันมาช่วงเจ้านะครับ
อันนี้ขอแนะนำครับอันนี้ชื่อว่าปีเชอร์
นะครับ
อันนี้ลาดเปิดขายลาบมะเกานะครับเนี่ย
นี่นะ
ที่บ้านเปิดขายลาบมะเกา
เก่งแล้วครับ
ลาบสนามกีฬา
อะไร
บางวันเลือดมันเขียมก่อนแตงเอาเลือดแต่มูลค่าครับเดี๋ยวนี้เราเลือกกิจการไปครับ
อะไร สายโหดอะไร
ใส่
ลูกค้าเลือกเอาไหนว่าเอาตามมุนเนี่ยบ้าเนี่ย
โกเนกไหนโกเนกมือคนหลับเอา พักนี่นะครับได้ครับพักไทยพักแก้ว
ไป ไป เนาะ
นะครับ นี่ต้องมีครัวเลยเนาะ
ประหยัดยกคน
ครับใน นี่ต้องลวกให้หน่อยนะครับ แต่นี่สดๆครับ จุ พริกจุโอ้โหขาดยาฆ่าเชื้อนะครับ
เพื่ออะไรผมไปเล่า
โอ้โหผักกับเพียบ เน้นกระลำเนานี่เนาะ
คนร้อย
กระลำครับเขือส้มแดงนะครับ อ๋อโอ้จุตีนใหญ่ๆแล้ว
เอ๊ะแต่ห้อง
ยา ฮะอิ่มเหรอ
ไม่ใช่พี่
อัดตึง
ไปสักเนาะ
หวานจวกเนาะจี้อย่างนี้วันนี้มาซ่านี่
กินงัว
กินงัวครับ
สูบบุหรี่เลย
โอ้นี่เอาเลือดมาแจ่ก่อนนะครับเนาะ
มักเลือดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ จะมักเพี้ย
อ๋อ เพี้ยกับเพี้ยอะไรนะ
เพี้ยเท่จะนักกว่า
แหละ ทั้งลำพูนทั้งลำพูนเชียงใหม่เลย หลาย นี่ไอ้อ่องนี่จิมักนะครับแกจะคั่วอย่างเดียวเนอะ
เปรี้ยวนี่เป็นของแง่
เนาะแกกินลาบคั่วตลอดนะครับ
โอ้
โอ้ ของเขากำลังจะอุ่นเข้าอุ่นๆนะครับกับซาจีน เนาะนี่คือขนาดแต่ครับ
ทันอยู่
พอดีเทใส่แล้วบอก
ร้อย
ฮะจะผมหมดมักนี่หมดเลยหรอ นี่แหละครับดีครับผม
ครับ ป่าเชิด เอาดีไปมักเนื้อก่อน
วันนี้ จะเอาดีไปมักเนื้อครับ
กินเลยมัก ใส่มดลึงขนาดเฮ้ยพอมันขมตายได้พอนกคน
ไม่ขมพี่อะดีตายก็คือห้วยกันเนาะ
ผม
โอ้
เอาไว้กำ เดี๋ยวลงได้ไหนก็จะดีครับ
มันขมข้าวขมตายเนาะ
ลงที่อะไร ไม่กำเด้อ
มักกันมาแบบนี้ล่ะ โอ้
ขมอ่ะโอ้โห
ผมหาย
ผมจะได้แบบคา
นะครับมักไว้สักกำก่อน
เป๊ะนะว่ะ
มันบานเนาะ ครับ
อันนี้สุดหลับยังไง
อ๋อหลาดจะไงแล้วครับเนาะ
ครับ
ครับหลายสุดมันรวมอยู่ด้วยกันนี่นะครับ นี่ก็เป็น ความฮักนะครับสมัครสมานสามัคคีกินข้าวด้วยกัน วันนี้เป็นวันพุธนะครับ
ตีนใหญ่
ลูกเต่านะ
ตีนใหญ่ๆนะขอมักสักหน่อยอ่ะวันนี้ วันหน้ายังเลื่อนง้อได้เป็นตัวนี่ครับ โอ้โหขาดไม่ได้ทำอย่างคือเขือส้ม
เสือส้มแจ่น้ำปลา
เจน้ำป่านะครับเนาะ
กินแล้วคึก
เอาหน่อยเอาหน่อยครับ
ตะกี้ก็ไปเยี่ยมอึกมาแล้วนะครับนอโดนมัดมือมัดตีนนอ
เดี๋ยวนี้
วันนี้นะครับ
คนอยู่ข้างนอกนี่ต้องเฮจะอันเนาะ
โอ้
คนไหน ไอ้จีขับรถเทศบาลนะ
ลูกน้องลูกน้อง
ไอ้ตีเอ็นเอฟซีไง
อากาศนักไปหน่อยครับ
อันนี้ดีนะเจน้ำปลานะ
โอ้ดีครับโอ้
วัดนภัสวัดนภัส
สีเข้มนี่กันเลยเนาะ
200
อ๋อ
สบายละ
มันก็ไม่ดีมัน
ไอ้โหเด้อ
หลวงนุ่ม
พอที่สอง
อันนี้เริ่มสวดอ่ะ งอ
เปิดจะให้ เปิดจะมอง
เออ
หมดได้
พอความฟินของคนครับพอความฟิน
เออ เออแต่กันนักอะ
คนมาเราคนไหนเพื่อพุ่น
โอ้โกเนกมาแล้วครับมือหลับมือก้นประจำสถานี มาแล้วครับมือหนึ่งประจำสถานี เที่ย
รอนี่นะรอครับเดี๋ยวก่อน
รอพริกกำนะครับพริกยังน้อยบอกพอเนอะครับนี่
เขาหลวกเลยบอกเลย
พริกมันซื้อกันน้อยไปหน่อยนะครับ
ทำอะไรภาคบายเนี่ย ทีภาษาครับ
แค่สองไม่จะจมเนี่ยนะ
พี่ก็รอ
เรามาครับ
มาครับมือหนึ่งเขาบอกพร้อมแล้ว
ไปหน่อย
อันนี้ตัวยากากดแค่นั้นละบอก
มีตีแล้ว
พักไปก่อนพักไปก่อนเนาะ
เอาอย่างเพิ่ม
ไอ้หยอก
มาครับ
ไปเนาะ
โอเนกปลาเกลือนี่เก็มหน่อยไอ้
หมอหรอใครหมอเดี๋ยวพูดดีกว่า
ฮะ
เอามากุ้มกัน
นี่ อันนี้
พอละพี่
โอ้ยอยากกินมากตกนี่ เออ
นี่อย่างครับนี่
เกลือไหม
โอ้เกลือแล้วครับแหละ
ครับ
โอเคครับ ผมนึกว่าอันนี้แป้งมันหมดครับ
แป้งหมดเลย
แป้งน้อยใส่
พูดไว้เนอะ คนจะเงียบพี่ๆถูกไว้ก่อนนะ ถ้าเป็นเงียบคนเดียวเนี่ยเต็มร้อย
สนักลำนักไอ้
น้อยสองจ้อนมั้งกะ
ดูสองช้อนของเสีย
สองจ้อนมันเนาะ เดี๋ยว
นี่ได้ข่าวว่าโอเว่นจังหลับผมครับจังจ้าผม
กินแล้วไม่เอฟผมตัวละ
มันเล่าไว้กับไอ้นอ เออนั่นแหละล่ำ
ทุกวันนี้กันทุกวันนี้กับผมก็ใครมีแล้ว
สังเกตสังเกต
คอยกับน้ำเหมยเนาะเหมยข้าง
เออแต่อันเก็ตผมจะลดกับเกลือในพวกอย่างนี้อันนี่ก็เหมยคาบแหละ
ผมคิดว่าผมใจในฮันบากนึงแล้วนะ
เออเอา นักลำนัก
มันต้องสปีชีส์ด้วยกันหมด
คำนวณแล้วกัน เบิดเรือที่นี่ เออ
ผมไปกินไปเนาะ
ครับ
ใส่ก่อนนี่ใส่ก่อนครับอันนี้ใส่ก่อนครับ
ใส่ก่อน
บลวกแล้วบ่
เอาหน้ามากองหน่อย
น้ำเพี้ยน้ำเพี้ยต้ม
เพราะว่าต้มมาเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ครับ
ขนาด
ไม่ดีเลย
เฮ้ยหม้อขาว
เอ๊ะโรงพักเขาจะไม่ได้ซื้อรถค้นปูนด้วยสักอันแล้วกัน โอ้ยค้นหลับเลย หลับมันล่ำนะครับ
ซื้อมาต้มมา
ไปนี่หลังบ้านมีนะ
ก็เป็นปื้นที่เป็นสี
ตัวกัน
หลังบ้านมีนะ
จะได้ปลูกไงจะได้อยู่บ้านอยู่จองกันแล้วถึงว่าไง เมียว่านายละ
รู้สีทาพริกจะน้อยไปหน่อยนี่เนาะ
เดี๋ยวก่อน
มาไปเลี้ยงผีมาห่อไปวิทย์ผีวิทย์อันผีตักใหญ่โห
เดี๋ยวก่อน
ครัวหลาดเนี่ย
ไม่พอเมื่อมันกำเนิด
ใบกะเพรามีไหนครับ
เอานี่ต้องมีคั่วตัวแน่นอนนะครับ
มาเพียกิน
เดี๋ยว กระมังเลยนะ อันนี้มีเมนูเดียวนะครับ
ดีไม่ไหน
มีแกงอ่อมห้องอย่างห้อง
ใส่รถลงนี่แล้วนะ
เอาพักไผ่ลง
เดี๋ยวกินก่อน
เดี๋ยวก่อนกัน บอกว่าเปิ่นบอกก่อนกัน บอกเข้ากันบอกว่ามันที่บอกพี่พักลงเนาะ
ถ้ามันคาวไปหน่อยกับมันนักนี่ผมรสนี่เปียกใส่ลักใส่ในพริกก่อนนั่นนะ
เดี๋ยว เปียกลักคุยไว้กำแล้ว
ลักอุ้ยไว้เป็นกำแล้วนะกี้นะ
เห็นอยู่ไง
มันก็
อยู่ด้วยกันหลายคนย่าไป อู้กันไปจมกันไป
เอาฟุกใส่พริกไว้
ป่า แต่อันนี้
พริกในถ้วยน่ะพ่อใส่หมดเลยน่ะผสมไว้น่ะ ใส่ไปเลย
โอ้นี่ พริกจุ
ข้างในเลย
พริกจุ
อ่ะโอ้
น้ำลายปุ๊ น้ำลายปุ๊หมดละ
ตะไคร้บ่มี
ใส่เม็ดมาใส่ ป่ามาใครเป็นคนจิ้ม
เอา
ติ่งคนติ่งบะจางปากจางคอเนี่ย
จอนโอเว่น
เอาผู้กองแล้วกันเอา <coughs> กอง เอาผู้กองจิ้มมาก่อน
ล่างกับมันจะจิ้ม
โอ้นี่เหรอ
เดี๋ยวไอ้ จิ้มซุกหมดใส่ไปเลยไอ้
อ่ะจิ้ม
กดจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
ต่อไปนะครับเป็นการชิมนะครับ
เราได้ใส่ไม่คนน้องหัวเสมอเจ้าถ้าพริกมันเผ็ด
โอ้
อย่างเกลือผงชูรสไหม
ตัวใส่ตะเกีย
ต้องใส่สักอย่างเลย
ฮะ
แล้ว
พอแล้วครับ
โอ้โห ทีเดียวจบ
โอ้แต่กันใส่พริกมัน
เป็นพริกน้อย
พริกมาพริกมาพริกมาสองถุง
จริง แต่
เดี๋ยวเจ้าพวกนี้แหละโอ้โหการคำนวณของปีแกนี่สุดยอดนะครับ ไอ้นี่ใส่ได้กัน
อะไร
พักเนี่ยเนี่ยจะได้บนเขียงนะพัก
เดี๋ยวก่อน
อ๋อใส่พริกน้อย
เบียร์ที่ใส่ตู้เย็นนี่ยังมากินเลย
มีแค่นั้นไหมพริกอ่ะ
มีอีกถุงนึง
ถุงกันถุง
หมดแล้ว
ถุงนะครับเนี่ย
อ๋อพอดีเนาะ ก็นี่ละไอ้เก็บไว้ยังไง
ไว้ทั่ว
ไว้ให้แมวอ่ะ แมวมากกะเหนียว มาเนอร์ครับมาจิ้มกันพอ หลายคนแต่หลายปากนะครับ
วงหลอบเป็นก้นไหนเป็นนับคนใส่คนใส่อ่ะ
มีวงหลอกตัว
แต่บอก
แต่ของผมก็พอดีอยู่นะแต่ถ้าจะมักใช้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มีดีใส่
จริงเห็นไหมพี่อ่ะ
ใส่อ๋อ
อันนี้ใส่เลยเนาะ
ไม่ใส่เลย
อันนี้ใส่แล้วจะจืดมันจะบอกผม
ครับเครื่องในลวกนะครับ
พี่ใส่
ขอโทษการน้ำมัน
พอแล้วเดี๋ยวจะเก็บละ
อ้าวจะคั่วก็คั่วเนอะนี่ได้ละ โอ้โหสุดยอด ข้าวอุ่นๆกับมาแล้วนะครับนี่ ข้าวเหนียวอุ่นๆ
เดี๋ยวก็ไปพอพูดกันเถอะ
ฮะ อ่ะไหนจิ้มครับ ของแต่นี่แหละ เอายังไงกัน
เล็กตั้งใครเขาจะคั่วว่ะ
ว่า
เด็ดว่ายัง
เอาเจอแล้วครับจะโคตรอย่างไรว่าไปเลยเอานิมนต์
เอาใส่นี่คือออกไปคั่วหน่อยเนาะ
จะเบะยังเตะไว้นี่แหละ
แล้วกรอบปากปอ
เอาหลายๆเอาหลายๆเพื่อคนอื่น
ไหน พอตาละกรอบปากปอ
อ๋อขอที่สามเสียงกันเลยอ่ะ
นี่ครับในส่วนนี้เอาไปคั่วนะครับ บอกกินดิบกินดิบ
กินดิบ
คั่วอยู่
คั่วอยู่
เครียดนะ โอ้มือซอยเชิญครับจิ้มเลยครับไอ้ ฮะ เอ๊ะโอ้
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเปิดเลย
เสือผีก่อน นี่นะครับ เมนูยำแม่ตอนนะครับนี่ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
พอแล้วครับโอ้โห
ตอนนี้เขามาทำเมนู อาหารสิงโต นะครับ
ยอดนะครับ อีหลี แบบอีหลี อย่างนี้ต้องยกฝีมือกุ๊กคนครับ
เนาะ
สุดยอดแต่เลยอ่ะ
จากกำเกลือก็โห่แล้วมา เอาครับนี่ก็เอาบรรยากาศนะครับ ในที่สถานีนะครับมาฝากให้ FC ได้พอนะครับแต่ได้เข้าไปดูไปฟังว่าได้นะครับเนี่ยเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่มี ร่วมกันทำเป็นหมู่คณะนี่ยังส่วนน้อยนะครับเดี๋ยวแห่งมาแห่งหลายคนอยู่ <coughs> ส่วนปกครัวก็ทำ กันเนี้ยนะครับ กินกันสมมติมาจะเป็นวันพุธนะครับมีกิจกรรมร่วมกันตลอดนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เอาคลิปแบบสั้นๆมาฝาก FC นะครับเนาะเมนูเด็ดประจำสถานีนะครับ <laughs> ถ้ามาลาบกระซ่าครับขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับ จะได้กับใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอกช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราปะกันใหม่นะครับวันนั้นจะ เก็บเข้ากันละนะครับเนาะครับเดี๋ยวคลิปหน้าปะกันใหม่ครับสวัสดีครับผม